โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connections และวันนี้ผมจะไปเล่น อะไรวะ <laughs> ชื่อตัวอะไรลืมละ จิ จิเลนนะ จิเกน จิเกนหรือเปล่า ที่หมวด Survivor แบบคนเดียวนะครับ ไปเทสด่านเดิมกันใช่ไหม เมื่อพลังทั้งสองฝ่ายหรือต่ำจะรีเจนเลือด โอเค ยากหน่อย ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย นายอยู่ไหน นายอยู่ไหน จิเกรน อ้าว มีสองร่างแล้วเว้ย ทีระยะก็เหมือนเดิม มันมีหมวดแต่งตัวด้วยนะ ไหนอ่ะ จิเกรนน่ะ จิเกรนน่ะ นี่ไง หัวหน้าหน่วย หัวหน้าหน่วยแต่หัวหน้าของกลุ่มอะไรวะ คา คามะหรือคาระ เนี่ยแหละ เนี่ย พวกเนี้ยมันอยู่กลุ่มเดียวกันใช่ไหม แต่ผมยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องหลักเลยนะ ผมมาเล่นตัวนี้ซะแหละ เอาละ ลุยสิ รออะไร ปะทะกับ คาริน ไหน มี skill อะไรดีๆ เอ๊ะ ทำไมมันยิงวะ ฮึซึบชน ไหน มาดูหน่อย มีพลังในการย่อ ย่อส่วน ย่อส่วนสิ่งของนะ แล้วก็ขยายได้ตามใจชอบ ย่อส่วนเสร็จแล้วก็ เอาไปไหน คนจะฝึกโจมตี อือหือ นี่ไง มันเรียกไอ้ก้อนเหลี่ยมๆออกมา แล้วก็ขยายใหญ่ เหมือนพลังของแอนท์แมนอะ <laughs> พลังของแอนท์แมนอะ จับ เอา เป็นคนจับ โดนจับซะก่อน จับ เฮ้ยถ้าจับแม่งอย่างไกลอะ ใช้ไล่ใช้ไล่ นะครับปลาดาวกระจายเป็นปลาแท่งเหล็กไง นี่ ขยายชิ้นส่วนแล้วปลา คารินหมวด หมวดอะไร นี่ดูดิอย่างกับกระสุนกงจักรแต่เป็นสี่เหลี่ยม แปลกไหม แล้วคาถาลินจา คาถาลินจาเป็นแบบแท่งเหล็กเยอะๆนะ นี่ เป็นแบบปลาแท่งเหล็กไปเหรอเฮ้ยซุป โอเค เราได้เรียนรู้แล้ว เอาโดนไม่เป็นไร เดี๋ยวดูท่าไม้ตาย ไม่โดนหรอก หลบ เฮ้ยใจเย็น ถ้าไม้ตายไกลไหม อุ้ยถ้าไม้ตายใกล้ว่ะ ถ้าไม้ตายใกล้ครับหมดพลังหมด ถ้าไม้ตายใกล้ยังจะไม่แปลงร่าง ยันระเบิด นี่ถ้าไม้ตาย โอ้โหยังกับเพนน่ะ ยังกับเพนหกวิถีอ่ะ ไม่ตายด้วย เอาไปตายซะ
お前ごときが何をしても無意味だ。
คนอย่างแกทำอะไรก็เปล่าประโยชน์ หัวหน้ากลุ่มคาระ ที่ที่ต้องการตัวนั่นน่ะคาวากิใช่ป่ะ ที่ในเรื่องโบรูโตะอยู่อยู่กับ อยู่กับนารูโตะอะ test test เดี๋ยวแปลงร่างหน้าตามจะเป็นไงมันจะมีอักขระขึ้นที่หน้าตอนนี้มันก็มีอักขระอยู่ที่หน้าแล้วเนี่ยเนี่ยอักขระสีดำๆเนี่ย โอ้ยโอโรจิ โอโรจิมารุ ไหนขึ้นไหม นี่แน่ ตาม อือหือตามด้วย ลูกเต่ายักษ์ <laughs> ลูกเต่ายักษ์ เอาไป แท่งเหล็ก พุ่งทลาครับ สุคุสุคุนะเหรอ สุคุนะฮิโคนะ สุคุนะฮิโคนะ เฮ้ยกดค้างแล้วมันวาร์ปเข้าหาตัวว่ะ เฮ้ยมีอะไรใหม่ๆเว้ยเฮ้ยซุป เอา เดี๋ยวก่อนนะแล้วถ้าถ้าปลาลูกเต๋ามันมันมันเข้าหาตัวไหมกดค้างไม่ครับ โอเค เนี่ยเห็นไหม เอาใหม่นะดูนะเฮ้ยซุป พุ่งไปข้างหลังว่ะพุ่งไปข้างหลังเสร็จแล้วก็กดท่าไม้ตายป่ะวะ โอ้ยโดน counter attack
なやつ。
counter attack ยัง bug อยู่นะผมกด บางตาผมกดไปแล้วแม่งก็กลายเป็นเสียง bug เลยอะ ช็อตจึ๊ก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 เลยอะ กงม่านสวรรค์ มันกงม่านสวรรค์ยังไงวะ เนี่ยที่นารูโตะต้องใช้ร่างร่างที่เราเล่นกันตอนนั้นอะ ร่างอะไรวะแบริออนน่ะ เนี่ยก็เพราะว่า ก็เพราะโดน จิเก็นจัดการนั่นแหละ
私には誰も勝てない。
ไม่มีใครเอาชนะฉันได้ไม่ว่าใครก็ตาม
誰も。
แต่ผมนั่งนึกแล้วว่า จิเก็นเนี่ยนะมันคือภาชนะของโอซุซุกิอะไรวะชื่ออะไรวะ เออแต่มันไม่มีโอซุซุกิตัวนั้นให้เล่นนี่วะ ไม่ได้ดูการ์ตูนนานไงจำไม่ได้ที่มันอยู่ในร่างนารูโตะมันชื่อโอซุซุกิอะไรอะ มันแอบอยู่ในร่างโบรูโตะเดไม่ใช่นารูโตะโบรูโตะ ที่จะยึดร่างโบรูโตะ จำไม่ได้จริงๆ พอภาคโบรูโตะไม่ได้ดูเลยดูแต่ภาคไอตัวนี้รู้แล้วมันมีพลังอะไรครับไอโบโลเนี่ย พลังอะไรวะ ในการฟื้นฟูร่างกายแบบรวดเร็วอะ
くだらん。
ด้วยพิษอะ
なんだそ。
ด้วยยาอะไรสักอย่าง มันเป็น พวก พวกพวกทดลอง จับ จับ
間抜けなやつ。
เฮ้ยมันเก่งไปหมดทุกด้านเลยเว้ยไอตัวเนี้ย เอาไปลูกเต๋ายักษ์ไงล่ะ ลังยักษ์ ลังยักษ์ <laughs> ลังยักษ์สวรรค์ <laughs> ลังยักษ์สวรรค์เฮ้ยฟึบ ดูดิโคตรชอบท่านี้เลยเหมือน เหมือนนารูโตะมันกระสุนกงจักรด้านหลังอะ จับ จับวาร์ปมาด้านหลังแล้วจับ ไม่แน่ แล้วก็ตามด้วยอันติ เรียบร้อยครับ กงม่านสวรรค์ มันกงตรงไหนวะ เดี๋ยวตอนจบมันปาลูกเต๋า อ๋อ เสียบไว้กับพื้น
これでインナーとは頭が痛い。
นี่แหละแล้วสมาชิกอินเนอร์ ปวดหัวจริงๆ อินเนอร์บอกว่าวะเมื่อกี้นี้ <laughs>
私には誰も勝てない。
ไม่มีใครเอาชนะฉันได้
誰もな。
ไม่ว่าใครก็ตาม เฮ้ยเก่งนะ เก่งเลยแหละ ทุกท่านะเห็นทุกท่าแล้วนะเนี่ย แต่คราวนี้เราก็จะมาแปลงร่าง เอ่อ แปลงร่างอันไหนวะ นี่โอ้แปลงร่างยากเหมือนกันนะ ระเบิดพลังครับ ตั้งแต่ต้นเกม เอ่อ จิเกต จิเก็น เนี่ย โอซึซึกิ โมโมชิกิ ใช่ไหม อันนี้ก็คินชิกิ แล้วไอโอซึซึกิอีกคนหนึ่งอ่ะ ไม่มีเหรอ เฮ้ย แต่ในการ์ตูนมันโผล่มานะ ทำไม หรือว่ามันจะไปอยู่ในร่างโบรูโตะวะ เออ มันจะอยู่ในร่างโบรูโตะหรือเปล่า สงสัยต้องเล่นเนื้อเรื่องก่อนวะ หรือเปล่า เพราะในการ์ตูนมันมีอ่ะ มีร่างโอซึซึกิโผล่มา คราวนี้เราจะแปลงร่างดู มันเป็นยังไง ระเบิดพลัง
引導を渡す。
แต่คง คงไม่ระเบิดพลัง ไอ้หลบ คงไม่ระเบิดพลังแล้วกลับมา อ๋อ มีเข่างอกว่ะ อ๋อ เป็นเหล็ก เหล็กรอบตัวว่ะ และถ้า โอ้ย หลบ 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 ถ้าเป็นท่านี้ บาทา บาทาฝ่าทะลวง ฝังทะลวง นี่ หมดพลังหมดใจเย็น แวบ
なんだそれ。
เอาไป นี่ นี่ไม่กดค้าง เอาลูกเต๋ายักษ์ไป เฮ้ย โดนลูกเต๋ายักษ์ได้ไงอ่ะ เฮ้ย งานงอก มา สู้กับลูกเต่ายักษ์มาเลย สู้กับลูกเต่ายักษ์มาดิ โอ้ย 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 หลบ ป้องกัน ช้าใจเย็น ไม่ให้ระเบิดเหรอ หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์แล้ว ซาสึเกะ มา ข้ายังใช้พลังไม่หมดเลย ก็แค่เตะทะลวงเข้าไปหรือเปล่าวะ เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ากดค้าง ก็แค่เนี้ย เนี่ย แค่เนี้ย อะไรหวะ
お前ごときが何をしても無意味だ。
ตายซะแล้ว เดี๋ยวลองเตะต่อยยังไม่ได้ลองเตะต่อยเลยมัวแต่ใช้ท่า โหดเกิน รายละเอียดโบนัส มันก็ปลดล็อกไปเรื่อยนะ ถ้าเราเล่นตัวละครใหม่ เดี๋ยวนี้มีโหมดเก็บเลเวลตัวละครด้วย จบไวไว้ว่าท่าทางวันนี้จบไว เมื่อวันเมื่อวันเมื่อวานซืนนะนารูโตะ
私
ไหนเขาใส่ เฮ้ยไม่ใช่ต้องแปลงร่างก่อนนี่หว่า อะไรปลาอยู่นั่นแหละมา เขางอกแล้ว จากการ ชิซุย โอ้โหโคตรไว มันขยายสิ่งของไงแล้วก็ปล่อยออกมาแบบรวดเร็ว มานี่ แล้วก็สู้กับชิซุยมันก็แบบว่า ร่างมันก็หมดอย่างไวถอยก่อนถอยก่อนรอรอแปลงร่างใหม่ ชิซุยใจเย็น ปั๊บไม่โดนหรอก จับ แวบ แวบเก่ง รอรอ เกาะป้องกัน ลดเกาะลดเกาะ แวบ แวบ จับเหรอจับกลับไม่โกง ไม่แน่เอ้ยแปลงร่างแล้ว แปลงร่าง อันนี้จะอัด มาดิ มานี่ ข้าจะลอง skill อ้าว ไม่เหมือนเดิมว่ะแต่ละท่า ขึ้นข้างบนไหม ไม่เหมือนเดิมว่ะจะตายแล้ว อ้าวหมดซะก่อน เอาลูกเต๋ายักษ์ไป <laughs> นี่แน่หลังสวรรค์ หลังสวรรค์ ก็สวยดีนะ <laughs>
これが現実。
คือความ
私に勝てるわけがない。
เป็นจริงไม่มีทางเอาชนะฉันได้หรอก จิเก็นแอนแมน <laughs> แต่ยังไม่เห็นมีหดตัวเลยนะ คือไม่สามารถเสกให้สิ่งมีชีวิตตัวเล็กหรือตัวใหญ่ได้อะแต่เสกให้ตัวเองตัวเล็กตัวใหญ่ได้แต่ใน skill นี้มันไม่มีนะ เสกได้แต่สิ่งของอะ ให้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจต้องการ แต่ในการ์ตูนมันแบบแวบเป็นตัวเล็ก ตัวเหมือนมดแล้วก็แวบเป็นตัวใหญ่ แต่ไม่ได้เป็นตัวยักษ์
引導を渡して
พลังก็แปลกๆสู้กับอินทราแวบ
空振りだ。
หาพลัง อย่าปา ข้า ข้าจะแปลงร่าง เตะขึ้นข้างบนนี่ สู้แล้วขึ้นข้างบนไหม ท่าแต่ละท่ามันไม่เหมือนกันเหมือนกันว่า อันนี้ลอย อะไรอ่ะ
くだらん。
มานี่ขอคอมโบท่าให้มันจบๆหน่อย หมดแล้ว แมงเอ๋ย แมงเอ๋ยเอาไปเลย เอาไปอีก นี่ไงสมน้ำหน้า เอ๊เลือดฝั่งตรงข้ามมันน้อยว่ะ สู้มันยังไม่ทันมันเลย สิบห้าทีเอง ขอแปลงร่างก่อน ไม่เอา เวรกรรม ดินทาแปลงร่าง ถอยหลัง หลบ หลบ เฮ้ย เราแปลงร่างได้แล้ว หลบ หลบ หลบมาแล้ว ชาร์จ แปลงร่าง มา ฮึ เอื้อ อะไรเร็ว ฮึ อาจจะดูภารกิจขึ้นแมงบน โถเอ้ย พุ่ง ฟิว สไลเดอร์ จะสไลเดอร์สักหน่อย ว่าไง
間抜けなやつ。
นี่แน่
トライ。
นี่แน่ จบซะแล้วครับทุกคน
お前ごときが何をしても無意味だ。
คือถ้าผมเล่นโหมดอื่นน่ะ ระเบิดพลังมันจะระเบิดได้เฉพาะตอนที่แบบใกล้ตายอ่ะ เลือดเหลือต่ำๆ แล้วถึงจะมีระเบิดพลังได้ แต่ถ้าเราเล่นด่านเนี้ย เราจะระเบิดพลังได้ตั้งแต่ต้นเกม แต่เสียดายที่ระเบิดพลังแล้วมันอยู่ได้แป๊บเดียวอ่ะ นี่วันนี้ได้สิบห้าสิบหกนาทีเอง ว่าจะให้ได้สักยี่สิบนาที แต่แค่นี้ก็เห็นทุกท่าแล้วล่ะ แต่ก็ยังเห็นไม่ค่อยครบนะว่าตายไวยัง <laughs> แต่ระเบิดพลังมีแค่เขางอกมานะ เพราะหน้าตามันก็มีอักขระดำๆอยู่แล้ว ไปละวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ